อ่ะสลับสับเปลี่ยนอารมณ์จริงครับสุดขั้วเลยฮะเมื่อกี้ขบวนแห่ศพนะครับอันนี้เป็นขบวนแห่เพื่อเข้าไปทำบุญครับปรากฏว่าเปิดเพลงดังสนั่นเลย
ค่ะ
คนที่ร่วมขบวนแห่ก็บรรยากาศคึกคืนคึกคักต้องเต้นต้องแม่มีชักกระตุกกันหน่อยปรากฏว่าไปชักกระตุกริมรั้วบ้านของป้าคนหนึ่งเขาทำอย่างไรและรั้วเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ สามสาวรอบรั้วนี่โอ้โหเต้นใหญ่เลย
ค่ะ
เขย่าใหญ่เลย
โอ้โหเพลงมันให้อ่ะมันม
เออ
ครับ
า
ดีนะรั้วไม่พัง
วิ่งเลยวิ่งเลย
<laughs> คนในบ้านบอกไม่เอานะบ้านฉัน
เออ ค่ะ
รั้วจะพังอยู่แล้วนี่ฮะเออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าเต้นรั้วไม้ไผ่จนกระทั่งแทบจะพังเลยนะครับอยู่ข้างรถแห่ขณะเพลงที่มันเมามันแล้วครับเพลงนี้เป็นเพลงแม่ฮ้างมหาเสน่ห์
อื้อฮือ
คนที่ไปเจอเพลงนี้บอกเต้นธรรมดาไม่ได้มันต้องแบบนี้มันต้องจับและโยกเขย่าอย่างแรง
อ
เขย่าจนืรั้วแทบหลุดออกมาแบบนี้นะครับหญิงสาวเจ้าของบ้านเองต้องถือไม้ออกมาตีไปที่รั้วเลยขู่เลยบอกไม่ได้ไม่ได้รั้วของฉันเลิกเขย่าได้แล้วนะครับแล้วก็ทำให้ทำจับแต่ว่าที่ออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวไม้อย่างเดียวนะเพลงมันจบจังหวะพอดี
ม ครับ อ๋อเหรอ
จังหวะหมดพอดีก็เลยเอ้าถอนทับถอนทับไม่ไม่รั้วป้าแล้วออกมาด้านนอกดีกว่านะครับชาวเน็ตก็มันสนุกสนานกันขนาดนี้แต่เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องกันแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
อืม ครับ บางคนบอกว่า คุณป้าใจดีจังเลย ช่วยคนโดนไฟดูด
เหมือนไฟ
<laughs>
ไม่ใช่ท่าเต้นเขา
ดูดเนาะ
ท่าเต้นเขา